มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย เปิดตัว Mitsubishi Xpander ใหม่ ที่ได้รับการปรับดีไซน์ให้โดดเด่นมากขึ้น ด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้ว กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และเสาอากาศแบบครีบฉลาม พร้อมเอกลักษณ์การออกแบบ Advanced Dynamic Shield ที่มาพร้อมกับสีภายนอกใหม่ สีเทา Graphite Gray นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด Mitsubishi Xpander มียอดจำหน่ายสะสมมากกว่า สามหมื่น คัน และเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ Mitsubishi โดย Xpander ใหม่ยังเป็นรถที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านดีไซน์และความทันสมัย เหมาะสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความอเนกประสงค์และห้องโดยสารที่กว้างขวาง พร้อมสมรรถนะการใช้งานในแบบรถ เอส ยู วี ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ทุกไลฟ์สไตล์ให้สามารถเป็นไปได้ Mitsubishi Xpander ใหม่มีดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและแข็งแกร่ง พร้อมด้วยระยะความสูงจากพื้นถึง สองร้อยห้า มิลลิเมตร ห้องโดยสารของรถครอสโอเวอร์รุ่นนี้ยังคงความสะดวกสบาย กว้างขวาง มีเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือนที่ต่ำ ช่วยเพิ่มสุนทรียภาพ ตามปรัชญาแบบโอโมเตะนาชิของ Mitsubishi Motors ที่ถ่ายทอดความประณีต และยังใส่ใจในทุกรายละเอียด ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุบุนุ่ม คุณภาพเยี่ยม ช่วยสร้างผิวสัมผัสที่นุ่มนวล และยังช่วยทำให้ห้องโดยสารมีความเงียบเพิ่มมากขึ้น Mitsubishi Xpander ใหม่ยังคงครบครันด้วยความอเนกประสงค์แบบ เจ็ด ที่นั่ง ตอบสนองทุกการใช้งาน สามารถปรับพับเบาะที่นั่งได้หลากหลาย รวมทั้งการปรับพับเบาะที่นั่งให้แบนราบ เพื่อเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บสัมภาระ พร้อมด้วยช่องเก็บของอเนกประสงค์ที่ติดตั้งในตำแหน่งต่างๆ และสะดวกยิ่งขึ้นด้วยช่องจ่ายกระแสไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ สาม ตำแหน่ง เพิ่มความสุขสบายมากขึ้นด้วยกุญแจอัจฉริยะแบบ เค โอ เอส พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ และระบบปรับอากาศด้านหลังแบบแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พวงมาลัยสามารถปรับระดับสูงต่ำและปรับเข้าออกได้ ที่มาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมระบบเครื่องเสียง และปุ่มรับวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัย และจอแสดงข้อมูลอเนกประสงค์ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว พร้อมการแสดงผลแบบภาพเคลื่อนไหว สาม มิติ เฉพาะรุ่น จี ที Mitsubishi Xpander ใหม่ ครบครันด้วยระบบความปลอดภัย ได้แก่ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเสริมแรงเบรก ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ถุงลมนิรภัยด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า และกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอด Mitsubishi Xpander ใหม่ ยังได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะการขับขี่และการควบคุมที่ปราดเปรียว เช่นเดียวกับรถยนต์แบบซีดาน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไมเวกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที ที่ให้ความเงียบและความประหยัด พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ สี่ สปีด ที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวล Mitsubishi Xpander ใหม่มี สอง รุ่นได้แก่ รุ่น จี แอล เอส Limited มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น จี ที มีราคาจำหน่ายที่ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท ทั้งนี้ลูกค้าสามารถเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือแพ็กเกจ ห้า ปี ดูแลดีถึงใจ ที่ประกอบด้วย ฟรี ค่าบำรุงรักษาตามระยะ ห้า ปี และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน ห้า ปี และมั่นใจยิ่งขึ้น ด้วยบริการหลังการขายภายใต้สโลแกน เราดูแลคุณแค่ขับ ที่ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่า รถยนต์ Mitsubishi ทุกคัน จะพร้อมใช้งานเสมอ ด้วยค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพง พบกับ Mitsubishi Xpander ใหม่ ได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ